สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม ช่วงนี้ก็พบกันในช่วงปลดล็อกนกกรงหัวจุกนั่นเองนะครับผมการที่เราจะได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมหลายท่านก็ ฝากมานะครับผมเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับผมว่าเราจะต้องหยุดตอนนี้นะ หยุดซื้อนกจากป่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ หันไปซื้อนกที่มาจากลูกฟาร์มลูกเพาะของฟาร์มนั่นเองนะครับผมจึงจะเป็น ผลดีต่อการปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมตอนนี้ก็เพื่อนๆหลายท่านนะฝากให้ออกมาเตือน เรื่องนี้นะครับผมถ้าให้ดีนะ ปล่อยกันเยอะๆก็ดีนะครับผมเมื่อเขาเห็นเราปล่อยเยอะ น้ำหนักในการปลดล็อกเพิ่มใช่ไหม และที่เขาฝากมานะนี่ เขาฝากมาหนักๆเลยนะครับผมก็คือการดักนกในป่าอันนี้คือ หลายเลงมากนะตอนนี้นะเขาบอกว่าตัดสินไม่ตัดสินก็ขึ้นอยู่ในช่วงนี้ ว่ามีคนไปต่อนกในป่าเยอะหรือไม่นะครับผม ไม่ว่าจะโดน จับกุมหรือถูกถ่ายออกมาทางสื่อออนไลน์นะครับผมก็จะ ยังไงอ่ะเป็นผลเสีย ต่อการตัดสินในครั้งนี้นะครับผมและตอนนี้มันก็อยู่ในโค้งสุดท้ายสุดท้ายของสุดท้ายเลยนะครับผม ก่อนที่จะตัดสินนะครับผม รณรงค์ได้รณรงค์นะครับผมใครเป็นสื่อได้ ช่วยนะครับผมช่วยนะช่วงนี้ก็คือช่วยได้ช่วยไปเลยนะครับผมถ้าเจอคนที่ ต่อนกในป่าก็บอกเขาก่อนว่า อย่าต่อนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วง รณรงค์นะครับผมเพราะว่าพี่ๆป้าๆน้าๆอะไรที่ เขาเล่นนะเขาก็บอกว่าฝากเตือนกันด้วยนะครับผมมีผู้หญิงก็เล่นนะบางคนผู้หญิงไปเก่ง เก่งก็เยอะนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เห็น คนต่อนกป่าหรือว่าอะไรเตือนเตือนเฉยๆพอนะครับผม ก็บอกนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในโค้ง เกือบโค้งสุดท้ายเลยนะครับผมหลายโค้งเลยนะ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมให้เราอ่านมานะอ่านมาเล่นในที่นี้ก็คือ พวกสายเลือดผสมสายเลือดที่ว่าผสมได้เองพูดง่ายๆก็คือ ไม่สนับสนุน นกป่าก่อนนะครับผมช่วงนี้นะข้อที่ผมบอกไปแล้วมันเขาจะมี2ข้อใหญ่นะครับผมที่ว่าจะไม่ปลดล็อกนกกรงหัวจุกหนึ่งก็คือนกกรงหัวจุกจะสูญพันธุ์ใช่ไหม ก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวอิสรภาพ นกกรงหัวจุกก็จะไม่มีอิสรภาพนะครับผมก็จะอยู่ใน กรงแคบๆสี่เหลี่ยมนะครับผมโดยประเด็นหลักก็จะเป็น 2 ปัจจัยนี้นะครับผม แต่ถ้ามีอะไรทดแทนได้หลายอย่าง ทดแทน 2 ประเด็นหลักนี้ได้นะครับผมก็จะเพิ่มน้ำหนักในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมก็เลยมาพูดคุยถึงประเด็นกันสักหน่อยนะครับผม ถ้าเขาใช้2ข้อนี้นะครับผมจะสูญพันธุ์ <coughs> อยากฟังความคิดเห็นเพื่อนๆนะครับผมว่า ถ้าปลดแล้วนี่มันจะสูญพันธุ์ไหมให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาข้างใต้นะครับผมว่าจะสูญพันธุ์หรือเปล่าเพราะว่า เขามีนะมีป่าไม้เขาอ่านนะครับผม เขาเข้ามาเห็นเอาสมมุติเอาง่ายๆว่าเป็นสมมุติ มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตอนนี้กำลังดูอยู่แล้วเขาอ่านใต้คอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนนะ เพื่อนๆอยากให้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรว่านกกรงหัวจุกจะสูญพันธุ์ข้อนี้นะครับผม บางทีเขาก็เก็บเอาข้อมูล ไป บอกกันเหมือนกันนะ ถ้ามันสูญพันธุ์จริง ก็มันไม่ได้ปลดล็อกนะครับผม ตามความหมายที่เขาบอกเลยนะครับผม แต่อีกข้อหนึ่งก็คือ กักขัง เสรีภาพอันนี้เราจะต่อสู้ยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราเอานกกรงหัวจุกมาอยู่ในกรงสี่เหลี่ยม จริงๆอันนี้ก็ยอมรับนะแต่ถ้าบอกว่าอดๆอยากๆอันนี้ไม่จริงนะ เพราะว่านกกรงหัวจุกอยู่ในกรงมันกินดีกว่านกในป่าหรือว่าผมจะ พูดเข้าข้างตัวเอง พูดเข้าข้างชาวนกกรงหัวจุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีไอเดีย มีความคิดที่ว่า แตกต่างยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ดูนะครับผม ที่ว่านกจะสูญพันธุ์เอาข้อนี้เป็นหลักนะครับผม เหมือนเพื่อนๆบอกว่า ไม่สูญพันธุ์ผมเพาะพันธุ์ได้อะไรแบบนี้ก็ ข้างล่าง จะเป็น สื่อเล็กๆน้อยๆนะครับผม เป็นเหมือนแสงไฟหิ่งห้อย นิดๆกระพริบกระพริบ และตอนนี้นะช่องนกกรงหัวจุกมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่หลายหลาย หลายคนนะที่เขาเข้ามาดูเหมือนกันนะครับผม หลังบ้านพี่ๆเขาก็บอกมานะครับผมว่ามี ป่าไม้มีอะไรเขาก็ดูเหมือนกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์ไปในทิศทางที่ดี ให้ความรู้ ไอจุดนี้นะครับผมวันที่เขาตัดสินเขาจะเอาข้อมูลพวกนี้นะครับผมรวบรวมนะครับผม มาต่อสู้กัน จะปลดล็อกไม่ปลดล็อก แต่เขาก็ต้องต่อสู้นะเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าปลดล็อกไปแล้ว การที่จะนำมาอยู่ในพรบคุ้มครอง ในสัตว์ป่าคุ้มครองที่อยู่ในกฎหมาย มันยากนะครับผมมันยากมากๆเอาเป็นว่า ยากสุดๆนะครับผมดังนั้นเขาก็ต้องคัดค้านให้ถึงที่สุดนะครับผมว่าจะ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกง่ายง่ายมันก็ไม่ใช่นะครับผมมันก็ต้องมีข้อแม้ข้อแลกเปลี่ยนจนถึงวันตัดสินมันก็ต้องฟังองค์ประกอบรวมนะครับผม พูดง่ายๆคือก็ฟังองค์ประกอบรวมถูกไหมแต่ว่า2ข้อนี้มันคือแน่นอนนะครับผมกักขังหน่วงเหนี่ยวสัตว์อิสรภาพนะ ก็คือถามว่าขังจริงไหมเราก็ขังจริงจริงไหม แล้วข้อ2มันก็คือสูญพันธุ์จะสูญพันธุ์ไหมก็บอกว่าคนจับมาขังหมดมาขังหมดนะ นกมันก็จะหายไปเลยนะ นั่นแหละผมก็เลยรณรงค์ให้เพื่อนๆปล่อยกันบ้างเห็นไหมปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ ก็รณรงค์มาตลอดก็บอกมาตลอดนะครับผมบอกพูดคุยทุกวันนะ ว่า ใครที่ผสมได้ผสมเก่งๆก็เริ่มปล่อยกันบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยกันเยอะแล้วนะผมเห็นนะไม่รู้ปล่อยว่านกหลุดนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่างที่เขาฝากมานะครับผม ถ้าใครอยากจะให้ปลดล็อกจริงๆนะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่ง ใน การปลดล็อกครั้งนี้นะก็คือการส่งชื่อนั่นเองนะครับผม ก็รีบไปหา เราแถวๆบ้านแล้วก็ไปส่งชื่อ ให้นายสนาม เขาได้รวบรวมชื่อนะครับผม พยายามรวบรวมหลายๆคนหน่อยนะครับผมมันจะได้ มีน้ำหนักนะไอ้ที่ตั้งกัน 140,000นั้นที่ตั้งเลี้ยวไอ้นั่นถึงคณะ ถึงคนรวบรวมรายชื่อเลี้ยว แต่ตอนนี้ระยะเวลาอีกหลายเดือนนะที่ผ่านมา รายชื่อไม่รู้ขึ้นไปสูงถึงเท่าไหร่เลยนะครับผมเขาก็ไปเปิดเผย ก่อนวันจะตัดสินทีเดียวนะ จะไปรู้วันช่วงนั้นนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีข้อมูลอะไรผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้ให้ได้ฟังได้ชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ